I killed it, it's murder, go crazy.
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ตรีครับ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อวิดีโอที่ชื่อว่า สิบสี่ ขั้นตอนกับการเติบโตแบบคูณสิบ โอ้โห วันนี้หัวข้อโหดสะใจ เรียกว่าเป็นวิดีโอที่ดูที่ดีมากๆ อยากให้ทุกคนดูจบถึงแม้จะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับ สิบสี่ ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะเริ่มให้เข้าใจก่อนครับว่าถ้าเราจะอยากจะอยู่รอดในยุค Disruptive Model สาม สิ่งที่ต้องมีก็คือ หนึ่ง ทัศนคติฮะ สอง ก็คือสติฮะ สาม ก็คือหัวใจแห่งการอยู่รอดครับ หมายความว่าอะไรครับอาจารย์ ทัศนคติก็คือการมองโลกอย่างถูกต้องฮะ ไม่บวกเกินไป ไม่ลบเกินไป มองอย่างเป็นกลาง แล้วก็มีความเข้าใจ สอง ฮะ สติฮะ ใช้สติในการควบคุมฮะ ทุกอย่างที่ผ่านมาผ่านไป อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรควรขาย อะไรไม่ควรขาย ควรขายอยู่ที่ตรงไหน สต็อกตรงไหน ต้อง ต้องรู้ ตรงนี้ต้องรู้ ต้องใช้สติดีๆนะครับ สาม หัวใจแห่งการอยู่รอดฮะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือให้จำเอาไว้นะครับ ไม่ได้ต้องไม่เสียคือทำอะไรก็ได้อะเออ ไม่ได้กำไรไม่เป็นไร ต้องไม่ขาดทุน เงินต้นต้องยังอยู่นะครับ ฉะนั้นเรามาดู สิบสี่ ข้อกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งฮะ ไม่รวยไม่เป็นไร แต่เงินต้นต้องยังอยู่นะ ให้จำไว้เลยว่าโคดเนี้ยคำคมชุดนี้เป็นคำคมที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้ต้องไม่เสียให้จำเอาไว้นะ ผมย้ำสองรอบแล้วนะ ไม่ได้ต้องไม่เสียจำนะ นักธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จต้องทำคนละแบบกับนักการพนันนะครับ ถ้านักธุรกิจเนี่ยที่ลงทุนแล้วเดี๋ยวขาดทุน เดี๋ยวขาดทุน เดี๋ยวขาดทุน จริงๆมันก็ไม่ต่างกับนักการพนัน เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตอยู่ตรงไหน และเราลงทุนไปอาจจะขาดทุนก็ได้จริงไหม ดังนั้นครับเราต้องจำไว้ว่าธุรกิจต่างกับการพนันตรงที่ว่าเราลงทุนลงไป ถ้าเราได้เราชนะ ถ้าเราพลาดเงินต้นเรายังอยู่ไม่เหมือนการพนัน อ่า เราต้องคิดอย่างนี้ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เรากำลังทำธุรกิจครับ โอเค ข้อที่สองฮะ โปรเจกต์ใหม่ต้องทำอยู่ตลอดเวลานะ โปรเจกต์ใหม่ต้องทำอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะหาเงินล้านได้ อันนี้อาจจะสำหรับเด็กนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ ถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ย เราเรียนจบอายุ ยี่สิบสอง เนี่ย ไม่งับ ไม่นับเงินคุณพ่อคุณแม่ที่ให้มาเป็นทุนนะ สิ่งที่เรามีเป้าหมายสิ่งแรกก็คือเราต้องหาเงินล้านให้ได้ก่อน แน่นอนว่ายุคนี้เงินล้านมัน มันมีค่าน้อยกว่ายุคสมัยก่อนเนาะ ยุคนี้เงินล้านอาจจะยังซื้อบ้านไม่ได้ อาจจะซื้อรถแล้วหมดเลย แต่เงินล้านเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองสูงสุด ดังนั้นครับ ทำโปรเจกต์อะไรก็ได้ ขอให้หาเงินล้านได้ แต่ต้องถูกศีลธรรม ถูกคำนองทองธรรม และไม่โดนจับในอนาคตด้วยนะ เออ คือถามว่าแล้วมันจะทำได้เหรออาจารย์ ถ้าทำ ถ้าเราคิดโปรเจกต์แล้วทำ คิดโปรเจกต์แล้วทำ คิดโปรเจกต์แล้วทำ แต่เงินต้นต้องยังอยู่นะ อ่า คิดโปรเจกต์คือแบบออกแรงอ่ะ เออ เน้น เน้นออกแรงเยอะๆ อย่าไปเน้นออกทุน เพราะว่าเราไม่มีทุนถูกไหม ถ้าเราทำโปรเจกต์ไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะเจอโปรเจกต์ที่มันหาเงินให้เราได้จริงๆนะ เรื่องพวกนี้ต้องลองถึงจะรู้นะ แต่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ช่องทางมันเยอะ จะขายของออนไลน์ จะรับบริการอะไรมันมันเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวอันนี้ไว้พูดในคลิปหลังๆนะครับ ข้อที่สามฮะ ทำธุรกิจคนเดียว ถ้าถ้าทำได้ ถ้าทำได้ให้ทำคนเดียวนะ อยู่มากคนมากความ ถ้าทำคนเดียวได้ ตั้งแต่แบบเรียนจบมาทำคนเดียวได้ ให้ทำคนเดียวไปนะ แต่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่เป็นฝูง ต้องอยู่เป็นกลุ่ม ต้องมี connection คือเราทำคนเดียว แต่เราได้อะไรมาที่มันเป็นประโยชน์ เราเอาไปแชร์กับกลุ่มนะ คนอื่นแชร์กับเรานะ แล้วต่างคนต่างช่วยกันแล้วโตขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องหุ้นกันเยอะ ยิ่งหุ้นยิ่งมากความ เพราะว่าร้อยพ่อพันแม่เราไม่ได้นิสัยเหมือนกันทุกคน โดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับ โอเค ข้อที่สี่ฮะ จงโหยหิวและมี challenge กับตัวเองตลอดเวลา ส่วนมากคนที่ประสบความสำเร็จ จริงๆมันก็หาไม่ยาก แต่สำเร็จอย่างต่อเนื่องเนี่ยหายาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราสำเร็จแล้วเนี่ยความหิวเราก็จะลดลง เราก็ไม่อยากจะ challenge ตัวเอง ดังนั้นครับ สิ่งที่สำคัญคือให้ challenge เราตลอดเวลานะ คือ challenge ตัวเองว่าอ่ะเราได้เงินล้านละ ต่อไปต้องสองล้าน สองล้านปุ๊บ สองล้านปุ๊บไปต่อสามล้านมันอาจจะง่ายเกินไป ได้เงินล้านไปต่อสองล้าน สองล้าน challenge ต่อไปคือต้องได้ห้าล้านอย่างเงี้ยอ่าแต่นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ตัวอย่างนี้จะเพิ่มความโลภให้กับชีวิต ทำให้ตัวเองแบบแบบโลภอะเออแบบโลภอะอ้าวเราไม่ตั้งไม่ตั้งเป้าหมายเป็นเงิน แล้วตั้งเป้าหมายเป็นอะไรล่ะจารย์ คือเป้าหมายต้องตั้งเป็นเงินอยู่แล้ว แต่ตั้งเป็นเงินในใจก็พอ อย่าให้ความหิวเนี่ยมันมาครอบงำเราทำให้เราทำธุรกิจแล้วแบบจะเอาเปรียบลูกค้าอย่างเดียวอะเข้าใจไหมคือมนุษย์ทุกคนน่ะด้วยระบบทุนนิยมอยากทำทำให้คนอยากได้เงินอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยไอการอยากได้เงินมันอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเรียกมันออกมาเยอะ ยังไงเราก็อยากได้เงินน่ะเออฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะช่วยลูกค้าเราจะช่วยลูกค้าแล้วเราจะรอด อย่างที่ผมบอกฮะข้อสี่คือโหยหิวและ challenge แต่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 เมื่อเรา challenge แล้วสำเร็จเราต้องพักผ่อนด้วยนะ เราต้องให้รางวัลตัวเองด้วยนะอ่ะถ้าเงินเราเรา challenge ตัวเองแบบเล็กๆเนาะได้เงินมาน้อยๆอาจจะได้เงินมาแสนสองแสนสมมตินะเราก็อาจจะแบบว่าเออไปพักผ่อนต่างจังหวัด แต่ถ้าเงินมาล้านสองล้าน เราก็เอออาจจะไปพักผ่อนต่างประเทศ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบอะไรแล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะฮะแต่ต้องให้รางวัลตัวเองด้วย เพราะถ้าเราไม่ให้รางวัลตัวเองเลยเนี่ยมันจะเครียดมันจะตึง สุดท้ายเนี่ยความคิดสร้างสรรค์มันจะไม่ออก เราจะทำธุรกิจไม่สำเร็จนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้าฮะ จงตั้งจิตกับความก้าวหน้าของงานในทุกวันนะคิดตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรธุรกิจเราถึงจะไปได้ต่อนะเรียกว่าคิดถึงธุรกิจในทุกลมหายใจเข้าออกต้องขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ใช่ใช่มีคนเคยถามผมว่าเราควรจะคิดถึงเรื่องธุรกิจบ่อยแค่ไหนครับอาจารย์ผมบอกว่าทุกลมหายใจเข้าออกไม่ใช่ทุกวินาทีนะเร็วกว่าวินาทีอีกนะคือทุกลมหายใจเข้าออกเลยแล้วมันไม่เยอะเกินไปเหรออาจารย์ คือ พูดคำนี้ได้ไหมมันอาจจะดูโหดร้ายนะขนาดเราคิดถึงธุรกิจทุกลมหายใจเข้าออกยังไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะรอดเลยถูกป่ะเออแล้วถ้าคนที่แบบสามวันคิดถึงธุรกิจทีอ่ะคุณจะเอาอะไรรอดถูกป่ะโลกนี้มันไม่ได้โหดร้ายแต่โลกนี้มันจริงจังโลกนี้มันซีเรียสโลกนี้มันเหมาะกับคนที่ สนุกมี passion มี challenge จริงจังกับการทำธุรกิจ จริงจังกับการสร้างความสุขให้กับลูกค้า แล้วคุณจะรอดแบบที่ไม่เครียดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ โอเค โอเค ข้อที่หกฮะ หากความคิดที่เป็นไปได้ สมมติสมมติคุณมีไอเดียอะไรบางอย่าง มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณคิดว่า เฮ้ย โปรเจกต์เนี้ยเป็นไปได้ น่าจะประสบความสำเร็จได้ ให้ทำทันทีเลยอ่าให้ทำทันทีเลย คือคิดโปรเจกต์ขึ้นมาปุ๊บ คิดว่าเป็นไปได้นะ ให้ทำทันทีเลย แต่อยู่ในเงื่อนไขที่ว่า ไม่ได้ต้องไม่เสีย เห็นไหมเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยวนกลับไปข้อที่หนึ่งหมดเลย ไม่ได้ต้องไม่เสีย ถ้าไม่ได้แล้วเสียมันอาจจะกลายเป็นการพนันก็ได้ เข้าใจใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องไม่เสียนี่คือธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยคิดโปรเจกต์ปุ๊บเฮ้ย ถ้าพลาดเงินต้นมันก็ไม่ลดเว้ยไม่ลดจัดไปใช่ไหมหลายคนบอกมันมีที่ไหนล่ะอาจารย์ธุรกิจทุกวันเนี่ย ทุกคนที่เริ่มต้นไม่มีทุนทุกคนถูกปะคนที่เริ่มต้นเพิ่งเรียนจบมาไม่มีใครมีทุนถูกไหมทุกวันนี้โอ้โหทางเลือกเยอะมากถูกปะไม่ว่าจะไล่ขายของยืมของคนอื่นมาขายไปเป็น dropship คนอื่นเอ่อเอาของจากห้างสรรพสินค้าไปขาย Lazada ไปขาย Shopee ใช่ป่ะรับทำ เอส อี โอ รับทำบทความถูกไหมคือใช้แรงให้เป็นประโยชน์จริงๆมันยังมีอีกเป็นร้อยๆอย่างนะคือเดี๋ยวนี้ความรู้มันมีเต็มอินเทอร์เน็ตเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าถ้าเราถึกเราก็ใช้แรงเราขายไปคือผมเคยตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆผมเคยใช้แรงแลกกับแลกกับเงินนะ ก็ใช้ได้นะคือมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเดือนนึงเดือนนึงมันก็ได้หลายหมื่นนะอ่าได้สามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นถ้าเกิดเราขยันขยันฟิตฟิตก็ได้เป็นแสนอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะฮะมันมันมีเยอะแยะนะจะรับทำบทความจะอะไรความต้องการเยอะมากยิ่งเรามีความสามารถพิเศษพวกแบบถ่ายรูปเก่งตัดต่อเก่งทำแอนิเมชันเก่งโอ้พวกนี้นี่ไม่ต้องคิดเลยได้เปรียบสถานหนักเลยนะอ่าได้เปรียบสถานหนักเลยข้อเจ็ดฮะข้อเจ็ดต่อนะฮะ ให้รู้ไว้เลยนะ ความรวยอ่ะจะต้องมาในสักวันหนึ่ง คือมันจะมาในโปรเจกต์ที่ปังแบบน่าเกลียดเลยมีด้วยเหรออาจารย์มี มี คือ คุณอย่าไปคิดว่าชีวิตมันเป็นขั้นบันไดนะคุณอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยคุณทำธุรกิจไปเนี่ยสมมุติคุณอยากมีสิบล้านสมมุตินะคุณอยากมีสิบล้านในสิบปีก็คือ หนึ่งปีคุณหาได้หนึ่งล้านหรือง่ายๆก็คือหนึ่งเดือนคุณหาได้ประมาณ เก้าหมื่น ประมาณนั้นนะเดือนละ เก้าหมื่น ปีนึงได้ล้านหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมเดือนละ เก้าหมื่น ปีนึงได้ล้านอ่ะเดือนละเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนละ เก้าหมื่น ถูกละปีนึงได้ล้านหนึ่ง สิบปีได้สิบล้านพอดี ธุรกิจไม่เป็นแบบนี้นะธุรกิจจะไม่ไม่ได้แบบในอัตราที่มันเสมอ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 แต่มันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ขึ้นอยู่กับว่าคือคำว่าขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่ได้หมายความว่าเดือนนี้ได้ สองแสน เดือนหน้าได้สองล้านก็ไม่ใช่แบบนั้นนะแบบนั้นก็ไม่มั่นคงอีกขึ้นขึ้นลงลงคือคนที่รวยจากการทำธุรกิจจะไม่ได้รวยจากการทำธุรกิจตัวเดียวใช่ไหมมันจะรวยจากการที่ลองธุรกิจไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองขายเสื้อผ้าเดี๋ยวลองขาย iPhone เดี๋ยวไปลองขาย iPad ยกตัวอย่างนะเดี๋ยวไปลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วแบบทำไปทำมาเนี่ย คือต้องยอมรับแหละว่าโปรเจกต์แรกๆอ่ะโอกาสจะปังมันน้อย แต่ถ้าทำไปทำมามันไปเจอโปรเจกต์ที่ปังใช่ไหมจากที่เราคิดว่าเอ้ยสิบล้านต้องได้อ่ะสิบปีต้องได้สิบล้านมันอ่ะมันจะกลายเป็นสองปีต้องได้สิบล้านเข้าใจไหมสองปีเราอาจจะได้เงินสิบล้านเลยแต่จะไปได้ที่ปีที่เท่าไหร่อันนี้ไม่มีใครรู้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาขึ้นอยู่กับแต้มบุญขึ้นอยู่กับความพยายามขึ้นอยู่กับสติขึ้นอยู่กับทัศนคติขึ้นอยู่กับโอกาสมันมันเยอะไปหมดนะฮะเราอาจจะไปเจอโปรเจกต์ที่ใช่ตั้งแต่ปีแรกหลังจากเราเรียนจบเลยก็ได้อ่ะสิบล้านก็ได้มาง่ายแต่ถ้าไม่ใช่เราอาจจะไปเจอปีที่เก้ากับปีที่สิบแต่สุดท้ายอ่ะเส้นทางระหว่างที่จะเจอสิบล้านมันโรยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันมีแต่ความสุขมันมีแต่ความภูมิใจมันแลกมาด้วยทัศนคติที่ดีมากๆโดยที่ไม่ต้องไปเข้าคอร์สสัมมนาด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือข้อเจ็ดข้อที่แปดฮะ ให้จำเอาไว้ว่าถ้าความสำเร็จเนี่ยได้มายาก ให้ยินดีกับความยากที่ได้มาเพราะกว่าที่คู่แข่งจะตามเรามาได้ก็ต้องยากเช่นกันในเมื่อยากก็จะมีคู่แข่งน้อยเมื่อมีคู่แข่งน้อยเราก็จะมั่นคงในตัวธุรกิจมากๆฉะนั้นธุรกิจใดที่ยากจงดีใจที่มันยากแต่ถ้ามันง่ายไม่นานหรอกครับคู่แข่งมาเต็มโดนตัดราคาต้องไปหาสินค้าใหม่อันนี้สิเศร้านะครับข้อเก้าฮะ ทำให้เยอะ คาดหวังให้น้อยล้มได้แต่ลุกให้ไว อายุน้อยเวลาไม่แพงอายุมากเวลาแพงสุดๆเข้าใจนะเรื่องนี้สำคัญมากคือ ทำอะทำให้เยอะพยายามให้เยอะนอนให้น้อยกว่าชาวบ้านไม่เป็นไรไม่ไม่ตายหรอกนะไม่ซีเรียสคือแต่แต่ไม่ใช่นอนน้อยกว่าชาวบ้านตลอดชีวิตนะอันนั้นก็เสียชีวิตเหมือนกันนะ ทำให้เยอะคาดหวังให้น้อยนะเข้าใจใช่ไหมแล้วคนเรามันล้มได้แต่มันต้องลุกให้ไวคือถ้ามันล้มลงไปปุ๊บเนี่ยมันต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องสู้ไว้เรายังมีข้างหลังรออีกเยอะบู๊ต่อไปอ่ะอย่างนี้ธุรกิจที่ยากไม่ใช่ธุรกิจที่แย่เป็นธุรกิจที่ดีจำไว้เลยนะข้อต่อไปข้อที่สิบ เมื่อเริ่มได้เงินล้าน เมื่อเริ่มได้เงินล้านอ่ะผมพูดถึงจังหวะที่ได้เงินล้านนะ เมื่อได้เงินล้านปุ๊บ common sense จะมาเออ common sense จะมาต้องจับจังหวะ common sense นั้นให้ได้ จริงๆอ่ะผมผมใช้คำนี้นะมันจะมีวิธีคิดเราเราเราน่าจะเคยอ่านหนังสือหรือได้ยิน YouTube บ่อยๆเรื่องวิธีคิดแบบคนรวยมันมีจริงๆเหรออาจารย์ไอ้วิธีคิดแบบคนรวยทัศนคติแบบคนรวยการมองโลกแบบคนรวยอ่ะมีจริงๆเหรอมีครับมันเป็น common sense ฮะหรือเราเรียกว่ามันเป็น gut feeling ฮะหรือว่ามันเรียกว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกก็ได้ฮะคือบางคนก็เรียกว่ามันเป็นพรสวรรค์จริงๆมันเรียกได้หมดแล้วแต่ว่าคุณจะเรียกมันว่าชื่ออะไรเข้าใจไหมแต่ว่าจริงๆมันก็คือ common sense น่ะ เราจะรู้สึกได้เลยถ้าเรารวยแล้วนะเราจะรู้สึกได้เลยว่า ไอการกระทำแบบเนี้ยเออมันจะส่งผลยังไงอ่ะอย่างเช่นถ้าเราทำธุรกิจปุ๊บเราไปลูกน้องเราไปวีนลูกค้าปั๊บเนี่ยแล้วลูกค้าไปด่าเราใน Facebook เนี่ยเอ้ย ถ้าเกิดเราแก้ไขแบบนี้มันจะส่งผลยังไง เราแก้ไขอีกแบบนึงมันจะส่งผลยังไง หรือธุรกิจตัวที่เขากำลังฮิตฮิตที่จะทำกันอยู่เนี่ย ถ้าเราโดดลงไปทำด้วยตอนเนี้ยมันจะดีหรือไม่ดี มันจะมี common sense แห่งการตัดสินใจบางอย่าง ที่มันจะมีเซนส์อยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยแบบสมมติเราไปเห็นเพื่อนคนหนึ่งทำธุรกิจ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้นะ มันไม่รอดหรอกนะแบบเนี้ย แต่ ข้อที่หนึ่ง เราก็ไปเตือนไม่ได้มากถูกปะเพราะเขาลงทุนไปแล้วถูกไหมข้อที่สองเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปเตือนด้วยแหละ เพราะมันเป็นแค่ common sense มันไม่ใช่หลักเหตุผลถูกปะว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่นะ ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่กับคนรวยอ่าแต่ถามว่าเราจะได้มาได้ยังไงล่ะครับ เราจะได้มาต่อเมื่อได้เงินหนึ่งล้านแรกด้วยตัวเอง จริงๆ ถ้าเราได้เงินหนึ่งล้านแรกด้วยตัวเองเนี่ย สมมติเรารับจ้างเขียนบทความจนได้เงินหนึ่งล้านแรก สิ่งที่ติดตัวมาเลย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราอะดวงไม่ต้อง คนเราอะความฉลาดไม่ต้อง คนเราอะอะไรก็ไม่ต้องทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ต้องใช้คือความเพียรพยายามอ่ะถูกไหมความเพียรพยายาม ความตั้งใจและจริงใจกับลูกค้า ยิ่งเราพยายามมากนอนน้อยเท่าไหร่ เรายิ่งได้เงินล้านเร็วเท่านั้น มันก็จะเป็นทัศนคติแบบนี้ เวลาเราไปเจอคนที่ขี้เกียจแต่อยากได้เงินล้าน เราก็จะคิดในใจว่าบ้ามันจะได้เงินล้านได้อย่างไร ถูกไหมฉะนั้นทัศนคติแบบคนรวยอ่ะมันมีหลายวิธีคิดนะมันมีหลายวิธีคิด ฉะนั้นบางคนที่รวยมาแบบวูบวาบก็จะคิดอีกแบบนึง ซึ่งมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิด มันเป็นเหมือนท่าไม้ตายของเราเออ ทุกคนรวยขึ้นมาควรจะมีเส้นทางของตัวเอง มีท่าไม้ตายของตัวเอง ก็อยู่ที่ว่าท่าไม้ตายของคุณคือท่าไหน แค่นั้นเองนะอ่าชัดๆง่ายๆนะฮะ ข้อที่ สิบเอ็ด ยาวหน่อยนะ ที่ผมพูดเร็วเนี่ยเพราะมันยาวมันตั้ง สิบสี่ ข้อ แต่อยากให้ฟังให้จบ แล้วก็อยากให้ฟังสองรอบด้วย มันมีประโยชน์จริงๆวิดีโอเนี้ยนะ เต็มที่นะ ข้อที่ สิบเอ็ด พฤติกรรม บุคลิก วิธีคิด จะเปลี่ยนทันทีหลังจากหาเงินล้านได้ด้วยตนเอง อันนี้จริงๆเลยนะ พฤติกรรมบุคลิก วิธีคิด เปลี่ยนหมดเลย absolutely change หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จงภูมิใจกับตัวเองให้เต็มที่ หน้าที่ผมบอกเลยว่า คนเราเนี่ยนะ ได้เงินหนึ่งล้าน ได้เงินสิบล้าน ได้เงินร้อยล้านนะนะสาม สาม เอาสามตัวเลขนี้นะหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้าน ล้านหนึ่งนี่ภูมิใจที่สุดนะแต่แสนหนึ่งนี่ไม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 ่นะ ไม่เท่าไหร่ ล้านหนึ่งนี่ภูมิใจที่สุด อาจจะเพราะว่า ชีวิตเราเคยได้ยินใช่ไหมชีวิตเราต้องจับเงินล้านให้ได้เออเราเคยได้ยินคำนี้เนาะเมื่อเราได้เงินล้านปุ๊บเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังทำอะไรบนโลกนี้ได้อีกเยอะเข้าใจนะ คือถ้าเราแบบหาเงินไม่ได้เลยอ่ะกว่าจะไปล้านอ่ะมันมันนานมากถูกป่ะเพราะเราหาเงินไม่ได้เลย ถ้าเราเก็บเงินได้เดือนละหมื่นกว่าจะถึงล้านมันตั้งมันตั้งร้อยเดือนก็เก้าปีอ่ะถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราได้เงินล้านแล้วอ่ะเออเราก็จะคิดต่อว่าเฮ้ยอย่างนี้ถ้าจะเก็บสิบล้านเนี่ยมันก็ มันก็ดูไม่ไกลเกินไปเนอะเพราะเงินล้านอยู่กับเราแล้วถูกปะมันน่าจะพอต่อยอดได้ถูกไหมฉะนั้นเงินล้านนี่สำคัญที่สุดอ่ะเงินล้านนี่สำคัญที่สุดมันจะเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมเปลี่ยนทั้งวิธีคิดเปลี่ยนทั้งบุคลิกภาพคือหลักหลังค่อมเป็นหลังตรงจากแบบแบบทุกอย่างดูดีขึ้นอ่ะแบบจากหน้าแบบหน้าไม่ใสกลายเป็นหน้าใสโง่เฮงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกล้านนึงมันซื้ออะไรไม่ได้นะมันซื้ออะไรไม่ได้แต่มันซื้อใจเราได้เออฉะนั้นเนี่ยจงภูมิใจกับตัวเองให้เต็มที่ แต่อย่านานเกินไปเพราะชีวิตยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะแต่ไม่เป็นไรหรอกภูมิใจไปก่อนสัก สองสาม วันก็ได้อ่า happy เดินตัวลอย สองสาม วันแล้วก็กลับมาทำงานต่อนะครับ ข้อที่สิบสองนะข้อที่สิบสอง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้เงินล้านแล้วเนี่ยเราถ้าเราถ้าเราแบบมั่นใจตัวเองมากเกินไปอะนะเราอาจจะพบความล้มเหลวหรือพบเจอปัญหานะคือมันไม่ใช่ว่าคนได้เงินล้านแล้วหรือได้เงินสิบล้านแล้วจะล้มเหลวไม่ได้นะทุกคนล้มเหลวได้หมดแต่เวลาเจอปัญหาเวลาเจอวิกฤตนะเออหรือเวลาล้มเหลวนะให้พยายามใช้สติ และความอึดผ่านปัญหาไปให้ได้คือหลายคนถามว่าวิกฤตปัญหาหรือความล้มเหลวมันแก้ไขได้ยังไงอาจารย์ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะวิกฤตกับปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับเราเราเป็นรอยเราเป็นรอยแผลเหมือนกับเราล้มเวลาเราล้มเนี่ยผมถามนิดนึงว่าถ้าเราล้มแล้วเข่าถลอกเนี่ย วันเดียวมันหายไหมอ่าวันเดียวคือผิวกลับมาเป็นเหมือนเดิมหนังกำพร้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างกลับมาเนียนเหมือนเดิมเลยไหมไม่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 เราฟกช้ำดำเขียวนี่นะอย่างน้อยก็ต้องรอแบบอาทิตย์สองอาทิตย์กว่ามันจะกลับมาเนียนเหมือนเดิมถูกป่ะธุรกิจก็เหมือนกันธุรกิจก็เหมือนกันถ้าล้มแล้วเราเจ็บยังไงธุรกิจก็เจ็บอย่างนั้นแหละเออแต่มันจะเจ็บน้อยลงเรื่อยๆตามระยะเวลาฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สติเราต้องใช้ทัศนคติเราต้องใช้ความอึดประคองประคองสถานการณ์ที่มันแย่มากๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆด้วยทัศนคติที่แบบมองโลกอย่างเป็นกลางของเราอะเออเวลาเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นไม่ว่าจะเป็นความรักหรือไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางธุรกิจเกือบเข้าเพลงแล้วนะเออทุกอย่างเหมือนกันฉะนั้นพยายามใช้สตินะคือมันผ่านได้แหละแต่ถ้าผ่านไม่ได้ถ้าผ่านไม่ได้สุดท้ายถ้าผ่านไม่ได้นะมันเป็นปัญหาใหญ่มากผ่านไม่ได้ ให้เราคิดถึงวันแรกที่เราทำธุรกิจนะแล้วประสบความสำเร็จในวันที่เราทำธุรกิจและประสบความสำเร็จจงใช้พลังใจตรงนั้นนะค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วสุดท้ายมันจะผ่านได้ไม่มีปัญหาใดที่ผ่านไม่ได้ถ้ามันผ่านไม่ได้จริงๆก็ขอให้เจ็บน้อยที่สุดนะจำเอาไว้ ข้อที่สิบสามครับ ชีวิตมันไม่มีอะไรยาก ชีวิตมันก็วนลูปอยู่แบบนี้ใช้คำนี้เลยนะมันก็วนลูปอยู่แบบนี้ ล้มเหลว พอไปได้สำเร็จล้มเหลวพอไปได้สำเร็จล้มเหลวพอไปได้สำเร็จแต่ แต่ ในตอนที่ล้มเหลว ขอให้ล้มเหลวน้อยๆ ตอนที่สำเร็จขอให้สำเร็จเยอะๆ ตอนที่ตั้งไข่ใช้เงินทุนน้อยๆ พอสำเร็จอีกที่ขอสำเร็จเยอะๆ ล้มเหลว ล้มเหลวน้อยๆ ถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆ วนลูปไปอย่างนี้เรื่อยๆ สมมติลูปหนึ่งต่อหนึ่งธุรกิจสามปี ผมมั่นใจว่าไม่เกิน ห้าหก ลูปอะก็คือ สิบแปด ปีอะ ก็น่าจะทำได้ทุกได้ได้หกธุรกิจแล้วนะ เพราะลูปละสามปีใช่ไหม หกธุรกิจก็ สิบแปด ปี ผมเชื่อว่าคุณก็เกษียณแล้ว เออ สิบแปด ปีนานเกินไปหรือเปล่าอาจารย์ นานตรงไหน คุณใช้เวลา ยี่สิบสอง ปีในการเรียนถูกปะ คุณใช้เวลา สิบแปด ปีในการทำธุรกิจ มันนานตรงไหน อายุ สี่สิบ ออกมาก็ชีวิตสบายๆ ไม่ไม่นานนะ ฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีของผมรับรองยังไงก็รอดนะครับ ข้อสุดท้ายข้อสิบสี่ ข้อสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายฮะ ให้แบ่งเงินก้อนหนึ่งจากการทำธุรกิจฝึกลงทุนให้เร็วที่สุด ตัวนี้สำคัญมาก คือการที่เราจะเกษียณอายุได้เนี่ย การที่เราจะมี ห้าสิบ ล้าน ร้อยล้าน ห้าร้อย ล้าน พันล้านได้เนี่ย อยู่ที่การลงทุนทั้งนั้น คือฉะนั้นเนี่ยมันมันคือเราไม่สามารถที่จะทำงานหนักเหมือนเดิมตอนอายุ หกสิบ ได้คุณเข้าใจไหม พลังแรงพลังใจสายตาเรามันสติเรามันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะดังนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการลงทุนฮะ คือหลายคนบอกว่าอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมมีเงินครบ สิบ ล้านผมจะลงทุนฮะ แต่คุณอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าไปลงตอนนั้นแล้วมันเสียมันเสียหมดเลยนะ คือถ้าคุณขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ล้านมันคือขาดทุน หนึ่ง ล้านนะ แต่ถ้าคุณแบบลงทุนตั้งแต่คุณเริ่มต้นเนี่ยสมมติคุณเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ย คุณลงทุนหมื่นหนึ่งขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือพันหนึ่งนะ คือการลงทุนมันคือ learning curve experience นะ มันต้องเรียนรู้เก็บประสบการณ์แล้วไปพร้อมกับมันนะ มันถึงจะสามารถลงทุนแล้วสำเร็จได้ การลงทุนสำเร็จไม่ใช่ตัวเงิน แต่เป็นลงทุนทางจิตใจ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมัน และลงทุนได้อย่างถูกต้อง การลงทุนก็จะทำให้เราเกษียณได้นะครับ ดังนั้นครับวันนี้ สิบสี่ ข้อก็จบอันชั่นนี้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆจาก สิบสี่ ข้อที่ผมอัดไป ก็กินเวลาไป ยี่สิบ นาทีเลย โอ้โห แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แน่นอนว่าอาทิตย์หน้าจะมีวิดีโอดีๆมาให้ดูอีกนะฮะ แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันต่อ อยากได้เรื่องอะไรก็สามารถที่จะไลน์มาแจ้งกันได้ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาพูดให้ฟังครับ วันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ อาจารย์ตีวันนี้ผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ